สวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อน FC ทุกท่านนะคะ และสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นหลัก หน่วยล่างสูตรที่2นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่าสูตรที่1ที่เราลงไปนั้นกับ สูตรที่2นี้เขาชนกันหรือเปล่านะคะ ก็น่าจะสรุปเร็วๆนี้นะ เพื่อนๆ น่าจะสรุปประมาณไม่เกินวันจันทร์นี้ไม่เกินพรุ่งนี้นะคะ น่าจะได้ตัวเลขที่สรุป2ตัวล่างแล้วนะคะว่าท่านใดชอบก็ ดูหน่อยนะ จะได้ไปหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่น่าจะ17 18หรือเปล่านะคะ นี่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นวันที่18นะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันคำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงมียังไงก็ปรึกษากันได้นะคะ ถามกันได้นะคะ เคยเข้ามาหลายงวดแต่พี่ช้างก็ไปใส่ตัวที่แบบ ไม่ค่อยสงสัยไง ตัวไหนที่เราไม่สงสัยเขาก็ไปออกตัวนั้นนะ ไปใส่เจอตัวที่น้อยกว่านะ ตัวที่เราเน้นๆมันไม่ออกไปออกตัวที่ไม่เน้น แต่ความจริงมันก็เน้นทั้งหมดนั่นแหละค่ะแต่พี่ช้างก็ยังไป ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยใส่น้อยนะงวดที่ผ่านมานี้ มา นี่จะเป็นเลขหน้าคอหนึ่งนะคะ เลขหน้าคอหนึ่งเรามาคำนวณดู สูตรนี้ก็เดินดีเดินยาวนะคะ เอาเลข3นี้นะคะ เลข3นี้ก็มาวาง แล้วก็ลดแต้มค่ะ เพิ่มแต้มนะคะ งวดที่1จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูงวดที่2กันค่ะ งวดที่2 4 1 2นะคะ เราก็เอาเลข2ไปวางนะ2นะคะ2แล้วก็ลดแต้มนะก็เพิ่มแต้มค่ะ ก็เข้าเป็นงวดที่2ค่ะ แต่ก็ ของเราเนี่ยอาจจะชนกันแค่ตัวเดียวนะ แต่ก็อาจจะไปชนกับเลขดับใคร หลายๆท่านนะคะหากว่าชอบก็เอานะเลขดับมันก็ ไม่มีคงที่เช่นกันนะคะ บางทีเราบอกว่าเลขดับเราไม่ใส่อ่ะ ศึกเขาก็ออก ก็เสียดายนะ แต่เวลาไปชนกับเลขดับของใครหรือว่าของที่ท่านผู้ชมเองก็เราก็ต้อง เล่นเผาๆก็แล้วกันนะคะ ว่าชอบก็นะแล้วแต่แต่ละคนนะไม่เหมือนกันท่านบางท่านก็ไม่สนใจ เลขดับอะไรทั้งสิ้นหรอก มาดูงวดที่3กันค่ะ งวดที่3 2 6 5นะ เอา5มาวางค่ะ5แล้วก็4แล้วก็6นะคะ ก็เข้าที่ เลข5นี้นะ งวดนี้ก็รู้สึกว่า น่าสนใจอะไรเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชม ไม่ค่อยมีน้อยตัวเช่นกันนะคะ มาดูอีกงวดที่4กัน งวดที่4 0 5 8นะคะ0 5 8ก็เอา8มาวางค่ะ ลดแต้ม บวกเพิ่มแต้มค่ะ ก็เข้า2ตัวเลยนะคะ มาดูงวดที่5กัน งวดที่5กัน6 0 0นะ เอา0มาวางนะคะ แล้วก็เพิ่มแต้มนะ ลดแต้มค่ะ ก็เข้าที่ เลข1นี้ มาดูงวดที่6กันนะคะ ก็เอา9นะเอา9มาวางนะคะ90ใช่ไหมคะ แล้วก็ลดแต้มนะคะ เข้า2ตัวเลยนะคะ เราต้องเวลาเขาชนกันแบบนี้นะถ้าเขาชนกันเยอะๆแบบนี้นะFC พี่ช้างจะบอกนิดนึงเอาไปใส่บนล่างนะคะบางทีมันเป็น เหมือนงวดที่ผ่านมานี้เห็นไหมคะเลขที่ชนกันที่เป็นเลขล่างนะเขาไปขึ้นบนเห็นไหมคะเลข5ที่ชนกันนั้นนะ เวลาเขาชนกันเยอะๆแบบนี้เราต้องเอาไปใส่3ตัวบนด้วยนะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้ว่าใช่หรือเปล่าว่าอย่างที่พี่ช้างคำนวณไปนะคะ ใช่หรือเปล่า นะก็เอา3มาวางใช่ไหมคะเอา3มาวาง3แล้วก็4นะแล้วก็ลดแต้มนะคะงวดที่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เข้า2ตัวเช่นกันเห็นไหมคะ มีตัวแถมมาด้วยแบบหลายๆงวดด้วยนะมีตัวแถมมาด้วยนะ นี่ก็แถมเห็นไหมคะ มาดูงวดที่จะออกกันนี้ งวดที่จะออกกันนี้ว่ามาตัวไหนบ้างนะคะ จะชนกับตัวไหนบ้าง เอาเลข6มานะคะเลข6มาวางนะคะ6 7นะ6 7 5อ้าว ท่านผู้ชมไม่เกินพวกนี้ จะได้เลขสรุปล่างนะคะ ไม่เกินวันจันทร์นี้นะคะบางทีพี่ช้างก็อาจจะลงประมาณ ขวายหน่อยก็แบบทุ่มสองทุ่มเนาะก็บางทีก็เป็นแบบนั้นนะอ่ะเรามาดูตัวที่เทียบชนกัน เรามาดูเทียบชนกันสักนิดหนึ่งว่ามันชนกันแบบไหนบ้างมันจริงหรือเปล่านะแต่มันคนละสูตรกันนะเดี๋ยวเทียบชน สักนิดหนึ่ง ขอให้ดูสักนิดนะคะ เห็นไหมคะ เลข4เลข4นะคะเข้านะมาดูงวดที่2กัน เลข1มีเลข1เลข2ใช่ไหมคะถ้า2สูตรนี่เทียบชนกันมีเลข1เลข2งวดนี้มี2ตัวที่ชนกันที่หลักหน่วยนะคะแต่เราก็ไม่ต้องไว้ใจว่าเขาจะออกหลักหน่วยเสมอนะเราก็ต้องเอาไปใส่หลักสิบบ้าง นี่งวดที่3นะเลข5 5 6นะนี่ก็ชนกันมี5 6เห็นไหมคะมี2ตัวเลยนะ2ตัว มาดูงวดที่5กัน งวดที่5กัน ก็จะเป็น3 4 9ฝั่งนี้ก็จะเป็น9 1 0ก็นี่เดี๋ยวกันนะมันคนละตัว <laughs> มันคนละตัวคุณผู้ชมเดี๋ยว มันเป็นตัวนี้ ตัวนี้7 8 9นะฝั่งนี้ชนกันที่ตัวเดียวนะ ชนกันที่9ตัวเดียวนะ ส่วนงวดที่ออก61นี้นะจะเป็น901ใช่ไหมคะ901เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน มี1แค่ตัวเดียวนะคะ561นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออก09ไปนั้นนะ09ไปนั้น ฝั่งนี้จะเป็น894 894ใช่ไหมคะฝั่งนี้จะเป็น890นะชนกัน2ตัวนะงวดที่ออกงวดนี้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปชนกันกี่ตัว 349 ใช่ไหมคะ 349 อันนี้ก็จะมี 2 3 4 ชนกันสองตัวนะ ชนกันสองตัวหลักหน่วยที่ผ่านมานี้นะคะ หลักหน่วยที่ผ่านมา งวดนี้นะ งวดนี้ งวดนี้ชนกันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ตัวเดียว หากว่าชอบก็เอานะคะ เอาไปใส่บนล่างด้วยนะคะ ถ้าเขาชนกันแบบนี้เราก็ต้องเอาไปกันบนบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ชนกันที่ตัวนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว เอาทับไปก่อน เลข 7 นะ 567 นะ อันนี้ก็จะเป็น 783 ก็เอาที่ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้เป็นตัวเด่นเสร็จแล้ว ไอ้ตัวที่ไม่ชนเนี้ย เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปเป็นตัวกันนะ ท่านผู้ชมดูแบบนี้ก็อาจจะหลายหูหลายตา เดี๋ยวรอช้างสรุปให้หรือจับคู่ให้นะคะ ยังมีเทพชนกันอยู่นะคะ เทพชนนั้นเขาจะเด่นไปทางหลักสิบหรือหลักหน่วย เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีกนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีกันนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะ ค่อยมาติดตามกันไว้นะ สวัสดีค่ะ